คดีแพทองธารชินวัตรเก้าต่อศูนย์นะครับนี่ที่พูดผมนี่คือไม่รอดนะ สมัครไม่รอดสมชายไม่รอด เออนะครับ แล้วก็ต่อมาก็ในปีห้าเจ็ด ยิ่งลักษณ์เก้าต่อศูนย์อันนี้ไม่รอด แทรกแซงแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการ แล้วก็ในปีหกแปดเศรษฐา นะครับไม่รอด นะครับคือพวกนี้คือไม่รอดเลยนะครับ นะครับสายเพื่อเพื่อไทยที่ผ่านมาเนี่ยสี่คนไม่รอดก็มีสมัคร นะครับมีสมชายมียิ่งลักษณ์แล้วก็เศรษฐา นะครับสี่คนนี้ไม่รอดเลย นะครับตั้งแต่ปีห้าหนึ่งจนถึงหกแปดคนที่รอด นะครับก็จะมีอยู่สองคนก็คือทักษิณปีอ่าสี่สี่ เรื่องคดีซุกหุ้น นะครับอ่าประยุทธ์ นะครับอ่านะครับก็ ประยุทธ์นี่ก็รอด อ่าปีหกสองนะครับ เป็นเจ้าที่ของรัฐเนื่องจากเป็นหัวหน้าคสช.อาศัยบ้านพักหลวง แล้วก็อะไรความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงหรือไม่เมื่อครบแปดปี สรุปแล้วก็ คนที่รอด ศาลรัฐธรรมนูญมีสองคนก็คือทักษิณกับ ประยุทธ์ นะครับนะส่วนคนไม่รอดก็มีสี่คนจากเพื่อไทยหมดเลยจากจากจากในเครือข่ายชินวัตรแล้วกัน นะครับก็มีสมัครสมชายยิ่งลักษณ์เศรษฐาอันนี้ไม่รอด นะครับนี่ก็คือเรื่องราวที่ผ่านมานะครับก็เรียนให้ พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน นะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่รอด นะมีรอดอยู่สองคน ก็คือทักษิณกับใครฮะ นะครับก็คือทักษิณกับอ่า อ่าเขาเรียกอะไร ทักษิณกับประยุทธ์รอดอืมสองคนนี่ก็ไม่ธรรมดาดูโปรไฟล์ทักษิณกับประยุทธ์อ่ะ เออ นะ มีอะไรกันบ้างนะครับอืม อันนี้ก็เรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะ นะครับวันนี้เขาก็จะมีการ อ่านคำพิพากษาที่ศาลรัฐธรรมนูญที่แจ้งวัฒนะ คดีคลิปเสียงฮุนเซนนะครับ ตอนนี้เขาก็เตรียมความพร้อมแล้ว นะครับเตรียมความพร้อมนะครับในการที่จะอ่านคำพิพากษา นะครับเตรียมแล้วนะครับอ่านประมาณบ่ายสาม นะครับประมาณบ่ายสามนะครับ นะครับก็จะรู้กันนะครับว่า แพทองธารชินวัตร นะครับจะยังได้เป็นนายกต่อหรือไม่ นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่าจะได้เป็น นายกต่อหรือไม่พี่น้องคิดว่าจะได้เป็นไหมล่ะ บางคนที่เชียร์เพื่อไทยก็บอกว่า แพทองธารรอดอยู่แล้วนายกรอด คนที่ไม่เชียร์ก็บอกไม่รอดนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีสองอย่างรอดกับไม่รอด นะครับในแง่ของกฎหมายแล้วเนี่ย ถ้าจะหลุดถ้าถ้าจะรอดคดีนะนะครับก็คือว่า คำพูดในคลิปนั้นศาลท่านจะมองว่าไม่ถึงขนาด ทำให้ประเทศชาติเสียหายไม่ถึงขนาด นะครับเป็นการไม่ซื่อสัตย์ไม่สุจริตก็คือรอด ถามว่าโอกาสรอดมีเยอะไหมเยอะ นะครับนะเพราะว่าการตีความของ เอ่อตุลาการหรือผู้พิพากษาเก้าคนนั้น แค่ห้าต่อสี่ก็จบแล้ว นะครับแค่ห้าต่อสี่ก็จบแล้วมีเก้าคนเหมือนปปชห้าต่อสี่ก็จบ นะครับก็เอาแค่เสียงข้างมากเพราะนั้น นะนะถ้าฝ่ายข้างมากห้าต่อสี่ก็จบแล้ว นะครับถ้าบอกแล้วเนี่ยฟังคลิปเสียงแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะ ก็เป็นคนสองคนกำลังคุยกัน นะครับนะอีกคนนึงก็บอกว่าอยากได้อะไรก็ก็บอกมาเดี๋ยวจัดให้ นะครับอยากได้อะไรก็บอกมาจัดให้ก็ไม่รู้ว่าอยากได้อะไรมันก็ไม่ได้ชัดเจนจนถึงขนาดว่า อยากได้ปราสาทอยากได้ช่องบกเดี๋ยวยกให้อะไรมันก็ไม่ถึงขนาดนั้น นะถ้าสมมุติว่าถ้าฟังแบบนี้นะก็ก็หลุดนะก็แค่บอกอยากได้อะไรก็บอกมาเช่นเปิดด่านอะไรเงี้ย นะครับเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะยกดินแดนให้ นะคุณแพทองธารก็ไม่ได้บอกว่าจะยกดินแดนให้ถ้ามองลักษณะแบบกลางๆแบบนี้ก็มีโอกาสรอด นะครับว่าเนี่ยอยากได้อะไรเขาก็ไม่ได้บอกนี่ว่าจะยกดินแดนให้ นะครับเนี่ยเดี๋ยวจัดให้ก็ยังไม่ได้บอกว่า ว่าว่าจัดอะไรให้เพราะนั้น ถ้าถามผมตรงๆนะ ถ้าศาลพิจารณาอยู่แค่นี้นะครับ ผมว่านายกก็รอดก็กลับมาเป็นนายกต่อนะครับเรื่องราวก็มีอยู่แค่นี้ แต่ถ้าไม่รอดก็ศาลบอกว่าเอ้ยเราเป็นผู้นำประเทศ เราไปคุยกับผู้นำเขมรเนี่ย เราต้องระมัดระวังคำพูดไม่ควรอ่อนน้อมถ่อมตนจนเกินไปไม่ควรพี่นอกพี่เทา ไม่ควรไปพูดคำบางบางคำที่บางครั้งอาจจะทำให้ประเทศชาติเสียหาย ไม่ควรนำเรื่องแม่ทัพภาคสองไปเล่าให้กับศัตรูฟัง ว่าเรามีความขัดแย้งหรือเห็นไม่ตรงกันหรืออะไรเนี่ย นะครับอันนี้มันอาจจะเป็นภัยต่อความมั่นคง นะครับและคำพูดว่าเนี่ย เขาเรียกอะไร อยากได้อะไร นะครับเดี๋ยวจัดให้มันเป็นคำที่ละเอียดอ่อนถึงแม้จะไม่ชัดเจนว่า นะ จะยกแผ่นดินให้กับเขมรหรือเปล่า ถ้าศาลมองว่าเฮ้ยแบบนี้ไม่ควรเป็นนายกนะเราเป็นนายกเราไปพูดแบบนี้ได้อย่างไรสมมุตินะถ้าแบบนี้ก็อาจจะไม่รอด นะครับเพราะฉะนั้นก็รอดไม่รอดมันก็มีโอกาสทั้งคู่ นะครับเราดูบ่ายสามวันนี้เดี๋ยวเราก็จะรู้นะ นะครับคนที่เชียร์ให้ไม่รอดก็เยอะคนเชียร์รอดก็เยอะเพราะฉะนั้นก็มีสองอย่างเนี่ย นะครับว่าศาลจะฟังว่าเฮ้ยคำพูดเนี่ยถึงขนาดยกดินแดนไหม นะทำดูว่าฟังแล้วเหมือนคนไม่ซื่อสัตย์ต่อประเทศไหม นะครับเนี่ยคนซื่อสัตย์ก็จะทำแบบทำไปเพื่ออะไร ประเทศชาติติดลบไหมทำทำไมพูดทำไมอะไรเงี้ยถ้ามันอธิบายชัดเจน นะครับนะครับก็รอดถ้าไม่ชัดเจนฟังแล้วคนแบบนี้ไม่น่าเป็นนายกนะ นะครับพี่น้องประชาชนผิดหวังเลยผลสำรวจไปสำรวจมาแล้วปรากฏโอ้โหคนผิดหวังคะแนนนิยมพรรคเพื่อไทยตกหมดเลยเพราะเกิดความไม่ไว้วางใจ ในพฤติกรรม เกิดความไม่ไว้วางใจในพฤติกรรมของผู้นำประเทศว่าเฮ้ยไปพูดแบบนั้นได้ยังไง ในสถานการณ์ที่บ้านเมืองกำลังมีปัญหาเรื่องชายแดนไปพูดแบบนั้นได้อย่างไรอันนี้ก็ นะฝากฝากกันไว้นะครับอืมฝากฝากกันไว้ว่าจะอะไรยังไงนะอันนี้นะครับวันนี้ก็บ่ายสามเดี๋ยวเราก็จะรู้นะครับนะน้อยใจนะ พี่อ้วนภูมิธรรมตำหนิเรื่องรถดูดซ่วม อืมนะครับก็ไม่รู้ก็ว่ากันไปผมไม่มีความเห็นแล้วครับเรื่องพวกนี้ มันเป็นเรื่องอารมณ์เรื่อง อะไรอะไรต่างๆนะแล้วแต่นะใครจะเชื่อใครก็ตามสบายนะไม่มีความเห็น นะครับนะนะครับนี่บางคนบอกขอให้ไปรอดบางคนขอให้รอดเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่นะครับ เออ อืม นะครับก็ว่ากันไปนะครับพี่น้องครับจุกรูจุกรูครับ อ่า นะครับว่ากันไปบางคนบอกรอดเพราะ พ่อก็รอดมาแล้วลูกก็ต้องรอดอืมนะครับก็แล้วแต่นะฮะในสำนวนมันก็ต้องขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานขึ้นอยู่กับข้อกฎหมายขึ้นอยู่กับดุลพินิจเสียงข้างมากของตุลาการ นะครับอืมนะฮะว่ากันไปนะครับมีอะไรบ้างนะครับ เออมีอะไรบ้างครับดูข่าวอื่นนะครับอ่าจบไปแล้วอ่าพี่จอร์จไปแล้ว แพทองธารไปแล้ว นะการเมืองหลังจากนี้จะเป็นยังไงหลังจากศาลมีคำสั่งแล้วก็ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าแพทองธารก็กลับมาเป็นนายกก็เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดหลุด มันก็ต้องมีการเลือกนายกใหม่โอ้โหงานนี้ละยุ่งนะครับ นะครับเราก็ไม่รู้ว่าจะได้ชัยเกษมหรือเปล่า นะจากเพื่อไทยหรืออาจจะเป็นอนุทินหรืออาจจะเป็นพีรพันธ์หรืออาจจะเป็นลุงป้อมถึงตอนนั้นก็ต้องต่อรองทางการเมืองนะครับว่าใครจะเป็นนายกนะครับนะก็ต้องดูนะครับแนวโน้มการเมืองว่า นายกคนต่อไปชื่อแพทองธารชัยเกษมอนุทินพีรพันธ์ลุงป้อม ประยุทธ์ นะครับเป็นไปได้หมด นะครับเอ่อเป็นไปได้หมดนะครับเอ่อนะฮะเข้าใจนะการเมืองหลังจากนี้ก็คงยังยุ่งครับ นะครับประเทศเราก็ปัญหาปากท้องการท่องเที่ยว ลำบากครับคนตกงานนะครับตอนนี้นะครับใครมีงานทำก็รักษางานไว้ นะครับเพราะว่าคนตกงานเยอะมาก นะครับพี่น้องครับก็ฝากฝากด้วยนะครับอืมนะ ถูกเลิกจ้างก็เยอะอืมนะครับเยอะมากเลยนะครับคนโดนเลิกจ้างนะฮะเพราะว่าค้าขายยากครับ แม่คงแม่ค้าลำบากมาเช้าผมคุยแม่ค้าลำบากฮะ ทุกอย่างลำบากครับพืชผลการเกษตรก็ตกต่ำส่งออกก็ลำบากนะครับฝากรัฐบาลดูแลนะ ทนายคิดว่านายกรอดไหมอ๋อไม่อยากตอบฮะ นะครับอยากจะกลางๆดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวพรรคเพื่อไทยหรือใครเขาจะมองว่าเราไปอะไรต่างละกลางๆแล้วกัน ขออนุญาตนำเสนอข่าวสารแบบกลางๆดีกว่า นะครับผมก็มีคำตอบอยู่ในใจนะ นะครับ <laughs> ว่าคลิปเสียงมันชัดเจนไหมล่ะ เนอนะครับวินยูชนฟังแล้วเป็นยังไงล่ะ นะ ทิศสมปองจะรอดไหมทิศสมปองถ้ามองว่าเป็นเรื่องการกู้ยืมเงินจาก หลวงพี่จอร์จเนี่ยนะก็น่าจะรอดแต่ถ้าเรื่องเป็นเรื่องของการฟอกเงินก็ไม่รอด ก็ต้องแล้วแต่ว่าทิศสมปองนั้น นะครับมีเจตนาอย่างไรก็กลางๆนะครับนะตัดสินตอนไหนบ่ายสามครับวันนี้ครับ บ่ายสามครับ หลายๆคนบอกยังไงไงก็รอดอยู่แล้วครับพ่อยังรอดเลยลูกทำไมจะไม่รอด นะครับ